ดีไซน์ซื้อไข่มาด้วยใช่ไหมคะไหน เตรียมไข่มาต้มด้วยมีสองอย่างเลยไข่ไก่แล้วก็ไข่นกกระทาไปค่ะ ไข่ของแม่
อืม ไข่แดงสวยเลย
ไข่ของแม่น่ากินอ่ะ นี่น่ากินนะทุกคนเห็นไหมเห็นไข่แดงไหมอุ้ยอุ้ยมันจะหก มันจะหกนี่ อ๋ออันนี้น้ำร้อน อันนี้น้ำเย็นน้ำตก ฝั่งนี้น้ำร้อนน้ำแร่ ก็จะมารวมกัน สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันดีไซน์
น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง
ใช่แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาแช่ออนเซ็นใช่ไหมดีไซน์แช่น้ำแร่ใช่ไหมคะ
ใช่
ไปนี่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้มีแค่น้ำพุร้อนนะมีน้ำตกด้วยเนาะเมื่อกี้เราไปน้ำตกมาแล้วเนาะป่ะนี่ห้ามลัดสนามโคลนดูดเฮ้ย
นี่
ว้าว สวยมาก นี่ กว้างมาก ว้าว ว้าวบรรยากาศดีมากทุกคนนี่โอ้โห ใครอยู่ใกล้เคียงมาเที่ยวได้ว้าวดู โอ้ กว้างอ่ะลานน้ำแร่ลานน้ำร้อนเขากว้างมาก เนี่ย ห้องอาบน้ำแร่ไปทางนี้ นวดแผนไทยไปทางนี้ โน่นแน่ๆเลย ใช่เขาป้ายชี้ไปทางนี้ไป นี่ดีไซน์ซื้อไข่มาด้วยใช่ไหมคะไหนเตรียมไข่มาต้มด้วยมีสองอย่างเลยไข่ไก่แล้วก็ไข่นกกระทาไปค่ะ บ่อนี้ โหดูสิ อุณหภูมิสูงสุด70 องศาเซลเซียส เฮ้ยเออใช่ แช่ไข่17 นาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลวตรงนี้นะ ใช่ นี่ตรงนี้ ตรงนู้นด้วยเฮ้ยตรงนี้ แล้วก็ เฮ้ยสวยอะทุกคน คือต้องเดินอย่างระมัดระวังเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำร้อนตรงเนี้ย ตกลงไปคือร้อนอุ้ย ดีไซน์มาดูอะไรนี่ดีไซน์ มันคืออะไรอะขาวๆอะ สาลาย <laughs> สาลายเหรอตะไคร่น้ำ อ๋อเหรอ อ๋อนี่ทุกคน คือบรรยากาศดีมากวิวสวยมาก นี่ ว้าว ไปเราจะต้มตรงไหนดีลูก ต้มตรงนู้นเหรอไปต่อเดินไปค่ะ ไป เดินไปก่อนไปดูตรงนู้นก่อนไป นี่ ตรงนี้ใช่หมดเลยดู นี่ ว้าว ไปเดี๋ยวเราไปหาที่ต้มไข่กัน อ๋อ แต่ละจุดร้อนไม่เท่ากัน ตอนเดินต้องระมัดระวังดูทางให้ดีๆ นี่ ตรงนี้ร้อนเท่าไหร่ อ๋อ ตรงนี้ร้อนกว่าตรงนู้น 73.9 อันนี้แช่แค่ 16 นาที ระวังตกบ่อน้ำร้อนนี่ไง เขาแช่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง <laughs> 16 นาที ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว ไป เราไปต่อนู่นนู่นนู่นมีตรงนู้นด้วย คือกว้างมาก ตรงนู้นด้วย ไป เราไปก่อน ไปสำรวจ ไปค่ะ แค่เดินอยู่ตรงนี้ก็ได้ความร้อนแล้วเนาะ ดีไซน์เนาะ
แล้วก็กลิ่น
ใช่
ตุ๊กตา
ดีไซน์ เนี่ย หนูว่าอะไร สีขาวๆ เหมือนสาหร่ายเนาะ <laughs> เหมือนไหม เหมือนสาหร่าย แต่มันไม่ใช่นะ
ChatGPT คืออะไร
ไป ไปค่ะ ไปต่อ
เขาบอกว่าคือแบคทีเรีย
เหรอ มันคืออะไรนะ
แบคทีเรีย
แบคทีเรีย หนูหามาจากไหน อ๋อ <laughs> ทำไมหนูฉลาด <laughs> พ่อถาม ChatGPT ลูกฉลาดกว่าพ่ออีก มารู้จักสิ่งมีชีวิตในน้ำพุร้อนกันเถอะ เส้นลายสีขาวหรือสีเทาที่ลู่ไปตามกระแสน้ำนั่นคือแบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสง พบในน้ำที่อุณหภูมิประมาณ 35-70 องศาเซลเซียสมัก
มันอยู่ได้ไหม
เกิดร่วมอยู่กับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรืออยู่ร่วมกับแบคทีเรียกลุ่มอะไรไม่รู้นะทุกคน
เป็นแบคทีเรีย
อ๋อมันคือแบคทีเรียนะคะทุกคน นี่ความรู้ใหม่นะ นี่ ไปต่อ
แต่มันเวลามันนี่คิ้วสวยนะ
ใช่ เหมือนสาหร่ายไง
ให้มันเหมือนกับคือ
ถ้าหน้าฝนแล้วแบบว่ามีหมอกนี่
เหมือนมันเล็ก
หมอกรวมกับไอของน้ำร้อนนี่คือสวยมากเลยเนาะ ไปต่อ แค่เราเดินอยู่ตรงนี้เราก็ได้ไอร้อนแล้วนะทุกคน นี่ไงตรงนี้ก็แช่ได้ ตรงนี้ 74.4 ตรงนี้จะร้อนขึ้นกว่าตรงนู้นอีก ตรงนี้แช่แค่ 16 นาที <laughs> ตรงนี้ร้อนกว่า ตรงนู้นไม่ค่อยร้อน ไปต่อ มีอีกกี่บ่อ ตรงนี้ 75 นี่ บ่อนี้ 75.1 แช่ 15 นาที ไป หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้วเราแช่บ่อนี้เลยไหม หมดแล้วเนาะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรือเปล่า หรือว่ามันคือที่เดียวกันหรือว่าแช่ได้เหมือนกัน เนี่ยตรงเนี้ย ไปเราเอาไข่ไปแช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปเดินไป เขามีตะขอ
นี่น่าจะร้อน
อันนี้ร้อนสุดแล้ว ตรงนู้นก็70ตรงนี้75 15 นาทีเอาตรงนี้แหละ เอาตะขอนู่นไป เอาซอสเอาก่อนลูก จับเวลาด้วยนะ18 นาทีพี่เขาบอกโอเคจับเวลา18 นาทีลูก นี่ ชอบบรรยากาศไป ได้ยัง ได้แล้วไปต่อ จับเวลาเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเอาไข่ไป ดีไซน์พรุ่งนี้หนูจะต้มกี่แผงคะ <laughs> เมื่อกี้พี่เขามาเราคุยกับเขาพี่เขาต้ม3 แผงใช่ไหมลูก ต้มไปไว้กินพี่เขาบอกว่าเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะความรู้ใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอามาต้ม1 แผง
แล้วมันมีแร่ธาตุ
เอาต้มฝากยายด้วยดีกว่าต้มฝากนักเกมไปให้ยายด้วยดีกว่า ใช่เพราะว่าเราต้มในน้ำแร่มันจะมีแร่ธาตุไงมันจะไม่เหมือนเราต้มแก๊สนะ มันจะอร่อยแล้วก็มีแร่ธาตุด้วยนี่ไง ไป แล้วบ่อที่มันแช่ได้อ๋อนี่ไงบ่อที่แช่ได้ทั้งตัว เนี่ยร้านค้าสวัสดิการนี่ไงบ่อน้ำแร่แช่เท้า
ไม่รู้มันจะเหมือนที่สันกำแพงหรือเปล่า
ห้องอาบน้ำแร่
จะเหมือนสันกำแพงหรือเปล่า
อันนี้แช่ได้ทั้งตัวนี่ไงสระน้ำแร่กลางแจ้งเนี่ย นี่ไงแม่อยากแช่ที่มันแช่ทั้งตัวนี่แหละ แม่อยากแช่บ่อนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเรามาแช่บ่อนี้กันไหม
ไม่ใช่ส่วนตัว
แช่ส่วนตัวก็ได้แต่อันนี้เราจะได้ว่ายได้อะไรด้วยไงเนี่ยอันนี้ห้องอาบน้ำแร่ตรงนี้ นี่ไงน้ำตก ไหนจุดไหนวะที่พ่อบอกอะ
อ๋อนี่มันมาจุดมารวมนี่ไงนี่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 
จุดที่น้ำร้อนกับน้ำเย็นมารวมกันน่ะเหรอ อ๋อ พ่อบอกมาว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่น้ำร้อนกับน้ำเย็นมารวมกันนี่ไงที่เขาเล่นกันอยู่นี่หรือเปล่านี่ เนี่ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง อันนี้ก็คือเป็นน้ำตกนะน้ำตกแจ้ซ้อนด้านบนดอยเขาไหลลงมาทางนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำแร่น้ำร้อน อ๋ออันนี้น้ำร้อน อันนี้น้ำเย็นน้ำตก ฝั่งนี้น้ำร้อนน้ำแร่ ก็จะมารวมกัน อ๋อตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ อ๋อตรงนี้คือจุดที่น้ำร้อนกับน้ำเย็นมารวมกัน ฝั่งนู้นร้านกาแฟกลางป่าใหญ่นี่ ต้องเดินข้ามไป ดีไซน์เอาไงคะดีไซน์อยากแช่แบบไหนฮะ อยากแช่แบบบ่อกลางแจ้งแบบนี้ที่แช่ได้ทั้งตัวหรือว่าจะเอาแบบไปแช่ในห้องส่วนตัว
ที่ว่าจะร้อนมาก
ร้านกาแฟเหรอ ไม่ได้กินกาแฟไปทำไมพรุ่งนี้ค่อยไป พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าค่อยไปไหม
มีเวลาอยู่ก็แค่ตรงนี้
ไป ไปเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำแร่แบบห้องส่วนตัวกันก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะออกมาแช่บ่อกลางแจ้งด้านนอกอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้มีคนแช่อยู่เนาะเราก็เลยถ่ายให้ดูไม่ได้ด้วย ไปนี่ห้องอาบน้ำแร่ตรงนี้ แต่ชอบบรรยากาศคือมันกว้างเนาะแล้วมันแบบว่าโอบล้อมด้วยภูเขาเนาะ สวยอะ สวยอะสวยอะ เออใช่ต้องไปเอาไข่ก่อน <laughs> เกือบลืม เราต้องไปเอาไข่ก่อนแล้วเราค่อยมาแช่ห้องส่วนตัว ครบเวลาแล้วมาเอาไข่ขึ้น เดี๋ยวเราไปแกะกินกัน 18 นาทีใช่ไหมลูก อุ้ยน่ากินน่ะ อ่ะเลยลูกสุกกำลังดีเลย
ร้อน
กิน อร่อยไหม
ลองไข่ไก่ดู
นี่ไหนดูดิ มันคือไข่ออนเซนนี่
ดูนะจะกิน
น่ากิน
ต้องดูดแต่ตอนนี้ร้อนมือ
เนี่ยมันคือไข่ออนเซนเลยนะเนี่ย เอาใส่ซอสโอ้โหน่ากินนะแม่ว่า มีใครไม่ชอบอะคะแบบเนี้ย
กินเข้าไป
ไข่นกกระทาไข่แดงสุกพอดีเนาะ ไข่ของแม่
ไข่แดงสวยเลย
ไข่ของแม่น่ากินอะ นี่น่ากินนะทุกคนเห็นไหมเห็นไข่แดงไหมอุ้ยอุ้ยมันจะหก มันจะหกนี่ แม่ชอบไข่ลวกอ่ะ
สุกประมาณนี้
อร่อย มันมีแร่ธาตุนะ เป็นการกินไข่ต้มที่แบบอร่อยอร่อยมาก <laughs> น่ากินมากระวังนะ
ร้อนไหม
ดูดดูด
ร้อน
มันร้อนเลย แต่สวยอะไข่อะ
ค่อยๆ อร่อยนะ
เพราะว่าอร่อยอร่อยสิ
ไข่ขาวก็อร่อย
ไข่ขาวก็อร่อย มันไม่ได้เลี่ยนเลยนะขอบอก
ใช่ ไข่แดงมันจะเหนียวเหนียวอ่ะ
ยางมะตูมไหมอร่อยมากด้วย
ใช่ คืออันนี้18 นาทีเนาะพอดีเลยไข่ขาวก็กำลังพอดีไม่ถึงกับไอ้นี่
18 นาที เราไม่ชอบเละขนาดนั้น
อันนี้กำลังดีก็คือคล้ายๆไข่ลวก อันนี้ไปเดี๋ยวเรากินไข่เสร็จแล้วเราก็จะไปแช่ออนเซ็นกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นห้องส่วนตัวเนาะเสร็จเราก็จะออกมาแช่บ่อรวมกลางแจ้งแต่ว่า ดูบรรยากาศตอนนี้มันเหมือนฝนจะตกนะลูกเนาะแบบค่ำแล้วอะ
ดูเมฆ อืม
ใช่เหมือนฝนจะตกนะไม่แน่ใจว่าเราจะได้แช่หรือเปล่านะบ่อกลางแจ้งเนี่ย
ไม่
คลิปนี้เราก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศ อุทยานแจ้ซ้อน บ่อน้ำพุร้อนเนาะบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนที่จังหวัดลำปางนะคะ ทุกคนครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันเนาะก็ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้เลยนะ ขอแนะนำเลยสวยมากบรรยากาศดีมาก ที่สำคัญคือไข่ต้มอร่อยมาก <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ
อร่อยจริง ไข่ลวกไข่ลวก
ทุกคนบ๊ายบายค่ะ